ต้องบอกก่อนว่าวัดนี้นะคะเป็นวัดที่เลี้ยงเด็กกำพร้าไว้กว่า สองร้อย ชีวิตนะคะ โดยมีพระสงฆ์เนี่ยคอยช่วยกันดูแล ใครนะคะที่อยากจะทำบุญช่วยเหลือน้องๆเนี่ยสามารถบริจาคร่วมกับทางวัดได้หรือจะนำสิ่งของมาให้น้องๆก็ได้นะคะ ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำระฆังนะคะ ตอนที่เดินมาเนี่ยอากาศข้างนอกร้อนมาก แต่พอมาถึงหน้าถ้ำคือเย็นสดชื่นเลยค่ะ บริเวณหน้าถ้ำนะคะ ก็จะมีพ่อปู่ฤาษีนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็จะมีบทนะคะ ขอ ขอขมากรรม แล้วก็บทขอเข้าถ้ำนะคะ เพื่อสวดก่อนเข้าถ้ำมีบอกด้วยนะว่า ถ้าเกิดว่า เราทำจิตใจให้สงบหรือว่าตั้งจิตดีๆเนี่ย ให้สัมผัสอะไรภายในถ้ำได้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามีใครสัมผัสอะไรได้ไหม เมื่อลงมาถึงจุดนี้นะคะ จะมีทางแยกออกไปสองทางด้านขวาเนี่ยจะเข้าไปในถ้ำที่มีองค์ปู่พญานาคนะคะ ส่วนด้านซ้ายก็คืออาจะไปบ่อน้ำทิพย์นะคะ หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ป๊าป๊าเข้าไปนี้ก่อนแล้วก็ออกมาด้วยนะ
บางจุดเพดานถ้ำจะต่ำนะคะ ต้องคอยระวังหัวกันด้วยนะ บริเวณภายในถ้ำนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ มีองค์ปู่พญานาคให้ขอพรด้วยนะคะ ส่วนขวามือเนี่ยเราสามารถไปถวายสังฆทานกับหลวงพ่อได้นะคะ หลวงพ่อใจดีมาก อ่าเสร็จสิ้นจากวัดถ้ำตะโกนะคะ เราก็มาต่อกันที่เขาวงพระจันทร์นะคะ แต่ว่าต้องรอช่วงเวลานิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงกลางวันจัดเนี่ย อากาศจะค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็เลยเลือกมาประมาณ อ่า สี่ห้าโมงเย็นค่ะ
ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ แต่วันนี้เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแล้วเราซื่อสัตย์พอ ว่าวันนี้เดินทางมาถึงเขาวงแล้วทำบุญกันทำบุญกันทำบุญกัน
ไม่ต้องใช้ ชิวๆ
ฮัลโหล ยัง <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นเลย ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นฝั่งนี้สามพันอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ครึ่งเดียวเองหนูไม่ได้หนูไม่ได้ขึ้นตรงเจ๊นะ ขึ้นสามพันไง ตรงนี้เดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ดู ไม่ใช่ รถยอดเขานู่นเลยอ่ะ ไปเปล่าเปล่าแม่ก็จะลากไป
บาทนะคะ สามารถบูชาได้ทั้งสองฝั่งค่ะ จะมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะคะ ด้านบนจะไม่มีให้นะคะ ถ้าท่านได้ผ้าแดงไปแล้วให้เขียนชื่อนามสกุล เดี๋ยวแป๊บนึง สาธุค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องปิดทาง
เชิญค่ะใส่ในตู้บริจาคได้เลยนะคะ
เอาน้ำมาตอบน้ำเที่ยวเที่ยวแหละบัตรมาถึงซื้อน้ำมาได้เนี่ยเอาน้ำมานี่
อืม
เหยียบเต็มเท้าดีกว่า
สองพันแล้ว เหรอ มองไม่เห็นอะไรเลย อืม โดนหัว เน้นๆ
แล้วก็นำข้าวสาร ขึ้นเข้าไปกล่าวคำถวายกับพระอาจารย์ได้เลยนะโยมนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้
ถือว่าเรามาร่วมบุญในการจัดตั้งโรงครัวโรงทาน
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า จ้าไปเลยจ้า
ชุดละหนึ่งร้อยจ้ะ
โอ้ว้าว เราคือผู้พิชิต สามเจ็ดเก้าศูนย์ขั้นเขาวงพระจันทร์ โอ้
จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับความประทับใจก็คือระหว่างทางเนี่ยมีเรื่องราวสนุกสนานที่คนที่เขาไปขึ้นเนี่ยเขาพูดโต้ตอบกันสนุกมาก เป็นพลังงานบวกที่รู้สึกว่าไปแล้วคุ้มค่านะคะ ไม่มีใครถอยกลับเลย